จนถึงขณะนี้มีผู้ที่คสช.เรียกไปรายงานตัว 253 คน มีผู้ที่ไปรายงานตัวจริงๆ 200 คนนะคะ 53 คนที่ยังไม่ได้ไปรายงานตัว 4 ใน 53 คนขณะนี้ถูกประกาศให้ระงับธุรกรรมทางการเงินด้วยค่ะ
นายสมบัติ บุญงามอนงค์หนึ่งในผู้ที่ถูกระงับธุรกรรมการเงิน เผยแพร่ภาพถ่ายสมุดบัญชีเงินฝากที่อ้างว่าเป็นของคนในครอบครัวภายหลังคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.ออกคำสั่งระงับธุรกรรมการเงิน การแสดงความคิดเห็นและภาพถ่ายบนสื่อสังคมออนไลน์อาจเป็นวิธีที่นายสมบัติใช้สะท้อนมุมมองที่เขามีต่อคำสั่งของคสช.คำสั่งที่ 26/2557 ห้ามสถาบันการเงินตามกฎหมายทำนิติกรรมสัญญาหรือดำเนินการทางการเงินทางธุรกิจ หรือการดำเนินการที่เกี่ยวข้องกับทรัพย์สินของนายสมบัติ บุญงามอนงค์และจ่าสิบตำรวจประสิทธิ์ชัยศรีษะ นอกจากนี้สถาบันการเงินที่เข้าข่ายคำสั่งของคสช.ต้องรายงานข้อมูลการทำธุรกรรมการเงินย้อนหลังตั้งแต่วันที่ 1 มีนาคมถึง 24 พฤษภาคมของบุคคลทั้งสองให้คสช.ทราบคสช.ระวางโทษจำคุกไม่เกิน 2 ปีหรือปรับไม่เกิน 40,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับสำหรับผู้ที่ฝ่าฝืน นายสมบัติเป็นนักเคลื่อนไหวทางการเมือง
แต่ถ้าเป็นแต่ละคนนะส่วนตัวผมถ้าเห็นผมเรียบร้อยนะครับเรียบร้อย
วางแผนจัดกิจกรรมแสดงความไม่เห็นด้วยกับรัฐประหาร
หน้าที่ได้ แล้วก็เป็นกลาง
และเป็นหนึ่งใน 4 คนที่ถูกคสช.สั่งระงับธุรกรรมการเงินเพราะไม่ไปรายงานตัวตามคำสั่ง
ผมตอบคำถามที่คุณหมอพูดตะกี้ เกี่ยวกับเรื่องที่องค์กรอิสระว่าไม่เป็นไรก็ดีครับ
นอกจากนายสมบัติและจ่าสิบตำรวจประสิทธิ์
หมอพูดอย่างนี้ทุกทีฮะทุกเวทีฮะจะพูดให้หมดเรื่องนี้
ก่อนหน้านี้ยังมีนายจารุพงษ์เรืองสุวรรณ
งั้นอธิบาย
หัวหน้าพรรคเพื่อไทยและนายจาตุรนต์ฉายแสงอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการที่ถูกระงับธุรกรรมการเงินด้วยเหตุผลเดียวกัน
ของพี่สม
And I also believe that those people who fight for democracy
สำหรับนายสมบัติและนายจาตุรนต์เป็นสองคนที่แสดงออกอย่างชัดเจนว่าไม่เห็นด้วยกับความเคลื่อนไหวของกองทัพในการทำรัฐประหารโดยนายสมบัติใช้ช่องทางเผยแพร่ความคิดเห็นและแสดงจุดยืนทางการเมืองผ่านสื่อสังคมออนไลน์
ไปเป็นเลขารัฐมนตรีเป็น ที่ปรึกษา
ขณะที่นายจาตุรนต์ถูกทหารควบคุมตัวเมื่อวานนี้ขณะแถลงจุดยืนเรื่องการรัฐประหารที่สมาคมผู้สื่อข่าวต่างประเทศ
เมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมามีรายงานว่าแกนนำนปช.และผู้บริหารพรรคเพื่อไทยได้รับการปล่อยตัวแล้วนะคะบางกลุ่มจาก ทางหอประชุมกองทัพบกค่ะ โดยผู้ที่ได้รับการปล่อยตัวประกอบไปด้วยนายจตุพรพรหมพันธ์นายณัฐวุฒิใสเกื้อนายวีรการมุสิกพงศ์นางธิดาถาวรเศรษฐ์นายแพทย์เหวงโตจิราการนายก่อแก้วพิกุลทองพลตำรวจโทชัดกุลดิลกอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยและนางสาวจารุพันธ์กุลดิลกอดีตสสพรรคเพื่อไทย ทั้ง 8 คนได้รับการปล่อยตัวที่หอประชุมกองทัพบกภายหลังถูกคสช.ควบคุมตัวครบกำหนด 7 วันตั้งแต่เมื่อวันที่ 22 พฤษภาคมโดยกลางดึกเมื่อวานนี้คสช.รายงานภาพบรรยากาศ ภาพถ่ายและอิริยาบถของแกนนำนปช.ที่ได้รับการบันทึกไว้ขณะพักผ่อนในสถานที่ควบคุมตัว มีรายงานตัวเลขผู้ที่ยังไม่ได้ไปรายงานตัวต่อคสช.อีก 53 คน ส่วนผู้ที่ถูกควบคุมตัวได้รับการปล่อยตัวแล้ว 124 คน